สต็อกค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะคะ ไปดูกันไปดูกัน มาเป็นโกดังค่ะ ใครบอกรถน้อย
เอ้ย เอ้ย
<laughs> หารุ่นไหนอยู่ต้องเช็คที่หนูแล้วแหละ ต้องเช็คโทรมานะคะ 082-413-1991 ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น Honda Accord นี่ก็ Camry เหมือนกันค่ะ 3992 กระบะก็เยอะนะคะ กระบะมีเยอะมาก อันนี้คือให้ดูเดิมยังไม่ได้ปรับสภาพ คือเพิ่งเข้าเลย เดี๋ยวถ้าปรับสภาพแล้วจะสวยกว่านี้ สติกเกอร์พวกนี้ลอกออกหมดนะคะ ไปเร็วๆเลยวันนี้จะมารีวิว Camry นะคะ คันนี้ให้ดูกันเลย เยอะมาก ชนก็มีนะคะ แบบนี้ชนก็ต้องบอกชนนะ ไม่โกหกกัน แต่ว่าเราปรับสภาพให้ก่อนส่งมอบค่ะ ใกล้เคียงรถใหม่มากที่สุด ชนแบบนี้หนูคิดว่ามันก็ต้องมีทุกที่แหละเนาะ
ใช่
มันคือรถใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะรถเช่าหรือว่ารถบุคคลรถส่วนตัว รถหนูหนูก็ชนค่ะ อยู่ที่ว่าชนมากชนน้อยลูกค้าจะซีเรียสตรงที่ชนเข้า body หรือเปล่า เข้าห้องเครื่องเข้า X-Safe หรือเปล่า
คือจริงๆอันนี้มันไม่ได้ชนหนักอันนี้น่าจะเป็นชนแค่ฟุตบาท
แต่ว่ารถหนูมันไม่นะ มันเฉี่ยว ใช่ค่ะ
อาจจะถอยจอดสลับ
ก็ถ้าลูกค้ามาดูเราก็จะบอกตามตรงแบบนี้เลย
สลับ
ไม่มีโกหกกันนะคะ ให้ดูให้เห็นแบบนี้เลย เพราะว่าเราไม่ได้ปรับสภาพทิ้งไว้เนาะแต่บางคันก็มีค่ะที่ปรับสภาพทิ้งไว้ เพราะว่าเรารู้ว่าเป็นรถที่ขายได้หรือว่าเป็นรถที่ลูกค้ามาดูบ่อยๆ ถ้าสมมติปรับสภาพไปแล้วมันก็สามารถส่งมอบได้เลยค่ะ โอเครถเยอะนะคะ สวยคุณภาพดี นาทีนี้ต้องพี่จริงใจ VP ยุทธค่ะนะคะ
พีพียุทธเท่านั้นค่ะ